สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การนำไปปฏิบัติจริงครับกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับและวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนเลียบคลองมหาสวัสดิ์ครับซึ่งชาวบ้านที่นี่ครับได้มีการประกอบอาชีพในการปลูกบัวครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันในช่วงแรกของรายการนั่นเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ชุมชนคนริมคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยครับหรือว่าบ้านสารดินก็คือเป็นชุมชนที่อยู่ในคลองเป็นหลักเลยแล้วก็แต่เดิมเนี่ยจะไม่มีถนนนะฮะจะเป็นที่ที่มีถนนและเมืองล้อมรอบนะฮะแล้วก็ชีวิตในชุมชนเนี่ยก็ทำนาปีละครั้งนะครับแล้วก็ใช้เรือเป็นพาหนะอย่างเดียวเลย นะฮะกับเวลาที่จะไปไหนหรือจะออกไปขายของข้างนอกจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ทางรถไฟเป็นหลัก ปกติแล้วเนี่ย ชุมชนบ้านสารดินเนี่ยจะเกิดปัญหาอุทกภัยใหญ่ๆตลอดนะครับทุกคนก็มองถึงปัญหาว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในชุมชนยังไงนะฮะหลังจากที่ชุมชนโดยแต่เดิมมาเนี่ยตั้งแต่38นะฮะถึง49เนี่ย เราใช้ระบบร้องขอหน่วยงานภาครัฐตลอดเวลาแต่ซึ่งพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ภาครัฐเนี่ยมาจากที่อื่นและระบบคนที่อื่นถ้าชุมชนไม่ลุกขึ้นมาเนี่ยนะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลย นี้นะครับ เรามาถึงตรงนี้ก็ เราก็มีรายได้มาเรื่อยๆต่อยอด เราเดินไปดู หลังจากมาเริ่มเซตระบบหมดนะครับก็คือหลังจาก 50 51 52 53 เนี่ยก็ยังไม่มีความร่วมมือมากมายนัก แล้วก็มันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพอน้ำท่วม 54 มันท่วมหมดเลยคราวนี้คุยง่าย นะเพราะทุกคน นิสัยพวกเราก็รู้ว่าเวลาไม่เห็นโลงศพเราบอกว่าไม่หลั่งน้ำตาพอน้ำท่วม54มหาศาลมากเลยทุกคนจึงมาเห็นความสำคัญของแผนทุกคนมาเห็นความสำคัญว่าทำไมพ่อหลวงเวลาจะเดินไปไหนนะฮะในหลวงรัชกาลที่ 9ไปไหนเนี่ยใช้แผนที่ ใช้สมุดจดเพราะท่านทรงรู้ทุกอย่างเราก็เลยมาทำแผนที่เรื่องผังน้ำ นะแล้วก็มาร่วมมือกับองค์การปกครองท้องถิ่นร่วมมือกับชลประทานบริหารเสร็จภายใน4 ปีทุกอย่างสวยปิ้งหมดเลยครับแล้ว ยามที่เขาแล้งกันเราก็ไม่แล้ง ยามที่เขาท่วมกันเราก็ไม่ท่วมเพราะมีระบบก็คือเวลาน้ำมาน้ำมีที่ไป เวลาแล้งน้ำมีที่เก็บเวลาน้ำเสียลงมาเรามีบ่อบำบัดน้ำเสียใช้คลองเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียทุกอย่างครบกระบวนการในนั้น ครับแล้วก็มารวมตัวกันแก้ปัญหาโดยการใช้ วิชาหรือว่าศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9โดยการที่เราจะแก้น้ำท่วมได้เนี่ยเวลาน้ำมามันต้องมีทางไปก็คือต้องกลับไปฟื้นคลองทั้งหมดเลย เวลาเราจะทำแผนชุมชนทำอะไรเราต้องใส่ความสำคัญของคลองโดยการฟื้นคลองทั้งระบบทั้งให้น้ำมันโฟทั้งคลองให้ได้แล้วก็ร่วมมือกับชลประทานโดยการเก็บผักตบชวาในผักตบชวาเนี่ยเราก็ร่วมมือโดยการโดย รับซื้อผักตบชวามาทำเป็นดินพร้อมปลูกนะฮะพอทุกคนมีรายได้จากผักตบชวาทุกคน ก็จะเอามาขายให้เราแล้วก็อีกจำนวนหนึ่งก็คือคนที่ทิ้งขยะก็ไปรณรงค์เรื่องการไม่ทิ้งขยะลงคลองอีกและปัญหาน้ำเสียเนี่ยมันมาจากชุมชน โดยตรงเลยคือเราทิ้งไขมัน ลงไปในน้ำทำให้มันเป็นฟิล์มอยู่หน้าน้ำแล้วออกซิเจนลงไม่ได้พอออกซิเจนลงไม่ได้ปลาก็เริ่มตายเราก็รณรงค์โดยการใช้กองทุนที่ได้จากการซื้อขายผักตบชวาเนี่ยมาทำเป็นดินพร้อมปลูกเนี่ยเอามาผลิตถังดักไขมันแล้วก็ส่งเสริมในการใช้แล้วก็ใช้คลองเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียด้วยตัวของมันเองพอคลองกลับมาสวยทุกอย่างกลับมาดีหมดแล้วเราก็เลยมาทำตอนนี้ มาทำท่องเที่ยวชุมชนก่อนที่เขาเรียกว่าท่องเที่ยวนวัตวิถีนะครับก็มาทำเป็นท่องเที่ยวต่อนะก็คือพอทำเป็นท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บก็หันไปทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะแล้วก็เปิดเป็นตลาดประชารัฐตอนนี้ก็เลยมาจบลงที่ตลาดประชารัฐก็คือทำให้ครบวงจรเลย เรา เทคนิคของเราคือเราให้ดูถึงผลประโยชน์ที่ผ่านมาว่าที่เราทิ้งและเราไม่ดูแลรักษาคูคลองเนี่ยนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้ พอเราร่วมมือกันทำเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ปัจจัยแรกเลยที่ชาวบ้านจะมาร่วมมือกับเราเนี่ยเราจะ ไม่โกหกกันก็คือว่าทุกคนทำแล้วจะได้ประโยชน์ก็คือกับตัวเองและเวลาที่จะเริ่มอะไรเนี่ยให้เริ่มจากชุมชนนะฮะ เริ่มจากตัวเราเองเนี่ยพอจากหนึ่งบ้านเนี่ยนะฮะมันก็จะรวมเป็นหนึ่งหมู่บ้านจากหนึ่งหมู่บ้านเป็นหนึ่งตำบลจากหนึ่งตำบลเป็นอำเภอไม่ต้องไปร้องใครเรื่องทิ้งขยะว่าบ้านนู้นทิ้งบ้านนี้ทิ้งแล้วให้เริ่มจากตัวเราแล้วชุมชนก็เกิดความร่วมมือว่าเอ๊ะมันทำง่ายนิดเดียวเองไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร เวลาจะไม่ให้น้ำเสียเราก็ไม่ทิ้งไขมันลงไปเวลาจะไม่ให้มีขยะเราก็ไม่ทิ้งขยะลงไปจากบ้านเนี่ยต่อเป็นจิ๊กซอว์ให้ได้จาก1จาก2จาก2เป็น3นะครับแล้วทุกคนเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วทุกคนเห็นผลพอทุกคนเห็นผลแล้วได้ประโยชน์เนี่ยคำนี้ พอทุกคนมีประโยชน์ร่วมกันแล้วเนี่ย ทุกคนเกิดความรักความสามัคคี
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มฝันแม่จังหวัดราชบุรีครับไปพูดคุยกับคุณภิญโญศรีสาหร่ายครับซึ่งมีการนำเทคนิคในการปลูกเกษตรอินทรีย์ในโรงเรือนครับและเขาจะมีเทคนิคอย่างไรเพื่อประสบความสำเร็จเราไปคุยกันเลยครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีครับที่ฟาร์มฝันแม่ครับที่นี่ครับมีการปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ครับแล้วก็มีการปลูกในโรงเรือนครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือคุณพี่ภิญญาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากให้พี่ภิญญาเล่าเรื่องของที่มาของฟาร์มฝันแม่ก่อนว่าก่อนจะมาทำเกษตรอินทรีย์และปลูกพืชในโรงเรือนนะเป็นยังไงมาก่อนครับ ครับ
คือเริ่มต้นเลยผมไม่ได้จบเกษตรมาแล้วไม่ได้เรียนเกษตรไม่มีความรู้เรื่องเกษตรเลยผมทำงานบริษัทผมเป็นวิศวกร
อ่า ครับ อ๋อครับ
ครับ แล้วก็พอดีพ่อกับแม่เขามีที่ดินตรงเนี้ย
ครับ
ครับแล้วเขาซื้อไว้เขาทำเกษตรมาจน ส่งลูกเรียนจบอะ
อ๋อ
คือไม่มีที่ดินของตัวเอง
ครับ
ความใฝ่ฝันอยากมีที่ดิน
ครับ
ของตัวเองเขาก็เลยส่งลูกเรียนจบก็เก็บผอมรอมริบมาซื้อที่ดินตรงนี้ได้
ตรงนี้ไว้ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราหันมาทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานนี้ได้ยังไงทำอะไรคิดมีแนวคิดยังไงถึงจะมาทำตรงนี้ครับแล้วมันยากไหมอะไรเงี้ย
ความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่ก็ครับก็คือว่าเขาซื้อที่ดินมาเพื่อเขาต้องการทำเกษตรอินทรีย์
อ่า ครับ อ๋อ ตั้งแต่แรกเลยครับ
ใช่ครับตั้งแต่แรกเลยครับ
ครับ
เรียนรู้เรื่องพืช
ครับ
ครับมันต้องมีรู้จักพืชก็คือว่า
ค่ะ
เราจะรู้จัก ปลูกพืชหมุนเวียนสลับกลุ่ม
อ่า
เพื่อหลีกเลี่ยงโรคแมลงและโรคพืชใช่ครับ
อืม เรื่องศัตรูพืชใช่ไหมครับอืม
แล้วก็ พอเราประสบปัญหาเราปลูกได้ปีนึงปุ๊บเราก็คิดแล้วว่า โรงเรือนไม่ใช่ว่าทำไว้เพื่อกันแมลงมีโรงเรือนมันอาจจะทำได้ตลอดทั้งปี
อ่า
ครับ
ครับแค่การลงทุนของการทำโรงเรือนเนี่ยมันค่อนข้างสูงไหมถ้าเกิดมองในมุมของเกษตรกรคนอื่นอาจจะบอกอุ๊ยต้องลงทุนเยอะนะอาจจะคุ้มไหมอะไรเงี้ยครับพี่ครับ
เริ่มต้นก่อนที่เราจะลงทุนผมบอกว่ามันต้องรู้จักพืชก่อน
ครับ
ว่าในการสร้างโรงเรือนน่ะหลังหนึ่งอ่ะเป็นแสนแล้วนะครับครับแล้วก็หาพืชที่เหมาะสม
พืชที่เหมาะสมคืออะไรอ่าใช่ ครับ
แล้วก็ดูอายุแล้วก็ต้องปลูกให้ได้
อ่า อืม
ตารางทุกในตารางเมตรในโรงเรือนสำคัญถ้าเราคำนวณพื้นที่แล้วออกมาว่าต่อต้นต้นหนึ่ง
ใช่ ครับ อ่า
ได้ผลผลิตเท่าไหร่
อ๋อคือในโรงเรือนเราปลูกให้เต็มทุกตารางของมันเลยตารางเมตรของมันจุดๆคือให้คุ้มค่าที่สุดในพื้นที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือว่ามันต้องแต่ตามระยะที่เหมาะสมของพืชตามระยะห่าง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แล้วยกตัวอย่างพืชที่เราปลูกที่นี่มีอะไรบ้างครับที่ปลูกในโรงเรือน
พืชที่เราปลูกที่นี่ที่ในโรงเรือน เราจะปลูกหลักๆเราจะปลูกมะเขือเทศเชอรี่ครับแล้วก็เมลอนครับแล้วก็มีแตงโมแบบปลูกแฝนลูกครับ
ครับ อ๋อ ครับ อ่า
แล้วก็เราก็จะมีพวกผักหน้าหนาวสลับกลุ่มมาถ้าเราไปปลูกพวกอีกกลุ่มหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ต้องมาสลับกลุ่ม
ครับ ครับ อ่า อ่าฮะเพราะงั้นพอเราเข้าใจพืชว่าพืชอะไรเหมาะช่วงฤดูกาลไหนความต้องการตลาดเป็นยังไงเราก็เลือกพืชมาปลูกใช่ไหมฮะคราวนี้มันมีปัญหาอะไรไหมครับว่าในการปลูกในโรงเรือนอ่ะมัน
ครับ ใช่ครับ โรงเรือนมันก็เหมือนดาบสองคม
ครับ
บางคนบอกว่ากันแมลง
อ่าแต่ถ้าเกิดแต่แมลงเข้าไปก็
ต่อให้ ใช่ครับต่อให้แมลงพอแมลงเข้าไป
<laughs> เอาออกยากด้วย
ใช่เขาก็อยู่ในนั้นเขาก็ไข่ในนั้น
ฮะ
ถ้ายิ่งอากาศร้อนชื้น
ฮะ
มันสภาวะมันเหมาะสมกับเขาเขาก็จะเกิดไวกว่าข้างนอก
อืม อ่าใช่ถูกต้อง
ขยายพันธุ์ไวเราต้องรู้จักวิธีควบคุมไม่ใช่ว่ามีโรงเรือนแล้วไม่ต้องไปฉีดพ่นอะไรเลยแล้วก็มีการฉีดพ่นสารชีวพันธุ์
อ่าอ่า ใช่ อ่า อ่า
เพื่อควบคุมไม่ให้เขาเกิดเยอะ
อ่า ฟาร์มฝันแม่นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยถูกไหมครับ
ครับผม
มันเป็นที่มาของการทำศูนย์เรียนรู้เนี่ยหลังจากที่เราประสบความสำเร็จแล้วเราเป็นยังไงทำไมถึงมีศูนย์เรียนรู้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
ก็คือทางสวทชและแม่โจ้เขาก็มาให้เราเป็นการส่งเมล็ดพันธุ์ต่อๆไปเพื่อให้งอกไปเรื่อยๆครับแล้วก็เอาความรู้ที่เราได้รับจากเขามาถ่ายทอดให้ชุมชน
ครับ อ่าเหมือนรับ ต่อ ครับ ครับเรามีกระบวนการในการอบรมอะไรยังไงท่านเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าผมสนใจว่าเอ้ยอยากมาที่นี่นะมาเรียนรู้อะไรเงี้ย
ครับ ครับก็เราก็มีแบบหลายอย่างก็คือว่าเริ่มแรกเลยก็ มีฐานปุ๋ยหมักฐานเพาะกล้าการทำปุ๋ยหมักไม่พลิกกองครับฐานเพาะกล้าครับแล้วมีการจัดการแปลงแล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าที่หน่วยงานที่มาอบรมเขาต้องการหัวข้ออะไร
ครับอ๋อ อ๋อ อ่า อ๋อ
คือที่เนี่ยเราจะปลูกพืชคือ จะมีคนหนึ่งก็คือแฟนเขาจะทำเรื่องการตลาดจะมีการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคครับแล้วก็วางแล้วก็อยู่ฝ่ายผลิตแล้วก็วางแผนผลิตว่าผู้บริโภคต้องการอะไร
ครับ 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 อ่า ครับ
ส่วนใหญ่
ครับ
ครับต้องการอะไรส่วนใหญ่แล้ว อย่างผมก็ทำเกษตรแบบพื้นฐานบนพื้นฐานข้อมูลจดบันทึกทุกอย่าง
ครับ ครับ
เรารู้ข้อมูลผู้บริโภคและเราก็มาวางแผนการผลิตต่อตารางเมตรให้มันสอดคล้องกับผู้บริโภคต้องการ
อ่า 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 ครับ ครับ
ครับแล้วก็มีการสั่งจอง pre-order ล่วงหน้า
อ๋อก็คือทำให้เราเหมือนกับว่ามีออเดอร์ตลอดแล้วก็ผักที่เราทำมาก็คือมีเหมือนมีเจ้าของแล้วเราก็ไม่ได้ทำไปฟรีๆอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือมันป้องกันการล้นตลาด
ใช่ไหมครับ ล้นตลาดด้วย
ใช่ครับแล้วก็ ผัก ถ้าลูกค้าต้องการนอกฤดู
อ่า
เราก็จะมีการจูนปรับกับผู้บริโภคว่า
อ่า
ฤดูเนี้ยมันไม่เหมาะสำหรับปลูกนี่นะมันก็มีความเสี่ยงสำหรับเราครับอาจจะปลูก 100%สำหรับฤดูเขา
อ่า อืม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 เราจะ ครับ ครับครับ
ครับไม่ใช่ฤดูมันเหลือ50% แล้วก็มีการคุยกัน
ครับ ครับ
ในเรื่องรสชาติก็ผลผลิตก็ไม่ได้ตามต้องการเรื่องรสชาติมันก็จะไม่ดีครับผลผลิตเราก็ได้น้อยลง
อ่า อ่าอ่า อาจจะไม่ใช่ฤดูกาลมันด้วยผมอาจจะเล็กหน่อยนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปรับจูนกันไป
ใช่ ใช่ความเสี่ยงของเราก็เพิ่มขึ้นด้วยครับแล้วก็ไปคุยกับลูกค้าก่อน
ใช่ใช่ อ๋อเกษตรกรที่เขาจะเริ่มทำแบบพี่อย่างเงี้ยเขา มีสร้างแรงบันดาลใจว่าเขาจะทำยังไงนะถึงจะประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยครับครับ
ครับ คือการทำเกษตรมันไม่ใช่ว่าทำตามกันครับหนึ่งครับ
อ่า
มันก็อยู่ถามใจตัวเองก่อน
อ่า
คือชอบไหม
อ่า
ชอบแล้วที่มาทำเกษตรอินทรีย์ด้วย
มันยากด้วยนะ
หนึ่งก็คือมีใจสองปรึกษาครอบครัวสามแล้วก็ต้องมีแหล่งทุน
ครับ
ครับมีแหล่งทุนแล้วก็ต้องมีความรู้
อืม ครับ
คือแต่ก่อนผมทำงานบริษัทใช่ครับผมทำงานบริษัทสิ้นเดือนผมมีเงินเดือนผมทำผิดใน
สำคัญนะความรู้ อ่า
paper
อ่า
ผมแก้ไข
ครับ
แค่โดนเจ้านายว่าหน่อย
ครับ
สิ้นเดือนผมได้รับเงินเดือนแต่ทำเกษตรพลาดแล้วพลาดเลย
ฮะ ใช่
ครับ
เราจะเสียเลยอย่างเงี้ย
สิ้นเดือนไม่มีเงินเดือน
<laughs>
ต้องกลับมาลงทุนใหม่คือสำคัญก็คือความรู้
ครับ ครับ
ครับ
โอเคครับครับท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านไหนสนใจจะเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ครับก็เข้ามาที่ฟาร์มฝันแม่ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ DCP ฟาร์ม ครับที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับที่นี่ครับได้มีการปลูกสับปะรดครับในระบบเกษตรอินทรีย์และก็ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและช่วงรักดินรักน้ำรักป่าในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ DCP ฟาร์ม ครับที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับที่นี่ครับมีการปลูกสับปะรดในเชิงธุรกิจครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือคุณเดชชัยพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากถามว่าในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าเนี่ยการปลูกสับปะรดในเชิงธุรกิจนะครับมันก็มีการใช้สารเคมีอะไรเยอะใช่ไหมครับเรามีการจัดการอนุรักษ์ดินธรรมชาติอะไรเงี้ยยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ คือเริ่มแรกของการ เราไม่เผาต้นที่เป็นสับปะรดต้นเก่าคือเรามองว่ามันเป็นภัยต่อธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
คือเผาก็คือเกิดแบบ PM 2.5 ด้วยถูกไหมครับแล้วก็ทำลายจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินด้วยใช่ไหมครับอันนี้เรามีการจัดการยังไงนะครับ
เกิดควันพิษ ใช่ครับนั่นแหละ ใช่ คือเรามีการปั่นที่เป็นต้นเก่าครับในการรื้อแปลงอ่ะ
มาเรารื้อแปลงใช่ไหม
เราจะไม่มีการ
จะไม่มีการเผาปกติชาวบ้านก็จะแบบเผาถูกไหมผมเห็นก็เผาไร่สับปะรดเพราะว่า
เผา เผาใช่ ใช่
เผานี่คือข้อดีของมันก็มีก็คือว่ามันทำให้เขาทำงานได้ง่ายเร็วแต่ว่าข้อเสียของมันก็เยอะกว่าก็คือมันทำให้แบบทำลายสิ่งแวดล้อมถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับเกิดควันพิษเกิด
2PM
PM 2.5 ดินเสื่อมสภาพ
อ่า ครับ
เราก็เกิด ความคิดว่าปั่นพอปั
เราคิดว่าเราจะจัดการยังไงใช่ไหม่
นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ น้ำหมักชีวภาพซึ่งหมักจากลูกสับปะรดแล้วก็พวกปลาหมักอะไรเงี้ยโดยใช้
ครับ อ่า อ่า พอละหนึ่ง
พวกพอเนหนึ่งอะไรเงี้ยมาช่วยในการย่อยสลายเสร็จแล้วเราก็นำมาผสมน้ำแล้วก็ฉีดในแปลงเพื่อเป็นการย่อยสลายต้นสับปะรดอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า อ๋อ ครับ
เสริมธาตุอาหารให้ในดินเพราะว่าสับปะรด
อ่า
เรา ใช้งานมานาน
ครับในพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่อ่า
เราอาจจะในพื้นที่เราอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีมาเยอะแต่ว่าอินทรีย์วัตถุในการย่อยสลายเนี่ย
อ่า
มันช้าเราต้องใช้น้ำหมักชีวภาพในการย่อยสลายพวกเศษวัชพืชเพื่อให้เป็นสารอาหารของต้นสับปะรดอีกทีหนึ่ง
อ่า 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 เพราะว่าจุลินทรีย์คือการย่อยสลายมันต้องอาศัยว่าอาศัยจุลินทรีย์ในการย่อยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เติมจุลินทรีย์ลงไปในดินให้มัน
ใช่ครับ ใช่
ย่อยสลายได้เร็วขึ้น
ใช่
อันนี้เราก็เห็นแล้วว่าแล้วปลูกสับปะรดมันดีขึ้นไหมผลผลิตมันดีขึ้นไหมหรือยังไงลดการใช้ปุ๋ยไหมอะไรเงี้ย
ดีขึ้นครับคืออย่างน้อยๆคือดินเราไม่เสื่อมสภาพเราปลูกมากี่ปีผลผลิตก็ยังเท่าเดิม
อ่า อ๋ออันนี้คือข้อดี
ซึ่ง เกษตรกรรายอื่นที่เขาไม่ได้ใช้แบบนี้
อ่า
ผลผลิตก็จะลดลง
อ๋อครับ
แล้วความชุ่มชื้นในดินก็จะไม่มี
อ่า
เพราะว่าในการเราทำพืชไร่เนี่ยสิ่งสำคัญคือความชื้นในดิน
ครับ อ๋อครับ
เราต้องคุมความชื้นในดินให้ได้เพราะว่า พืชเราต้องการความชื้นและในการสารอาหาร
ครับ นอกจากในระยะที่เราเริ่มต้นในการผลิตเนาะเราก็มีการใช้น้ำหมักในฤดูการดูแลเนี่ยเราก็มีการจัดการตัวของเชื้อโรคแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารดินโดยการใช้จุลินทรีย์หมักด้วยอะไรบ้างแบบใช้อะไรบ้างในการทำนี่ครับ
ใช่ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกสับปะรดนะครับเนื้อสับปะรดมาหมักมาสับให้ละเอียดแล้วเราก็กระบวนการก็ผสมกับน้ำตาล
อ่า ครับ อ่า
ใส่ด้วย EM ใส่ด้วยสารพอดอเสร็จแล้วก็เราจะได้สารอาหาร
ครับ อ่า
สารอาหารที่ถูกกระบวนจุลินทรีย์ย่อย
อ่า
เราก็จะได้สารอาหารนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ไปฉีดให้สับปะรด ถามว่าทำไมเราถึงเลือกที่ใช้สับปะรดมาก
อ่าใช่ใช่
เพราะว่า เราให้สารอาหารประเภทอื่นไป
อ่า
เราไม่รู้หรอกว่าสับปะรดต้องการสารอาหารประเภทไหนแต่ถ้าเกิดเราเอาสับปะรดให้สับปะรด
อ่า อ๋อเราคิดว่าอ๋อ
นั่นหมายความว่าเรารู้แล้วว่าสับปะรดต้องการสารอาหารอะไรเพราะว่า
อ่า สิ่งมันดูดกินขึ้นมาอย่างนั้นใช่
ใช่เพราะว่า
ไหมอ่า
คือตัวเขาใช้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือพอดีของตัวเขา
อ่า อ่า อ่า
คือถ้าเกิดเราไปเอาชนิดอื่นมาสมมติปลามาก
อ่า
เยอะเกินไปก็เกิดใบงามเกินไป
ครับ อ๋อ
ทรงผลลูกก็จะไม่ดี
ใบก็ไม่ดีอีกคราวนี้เรามุมมองของเราว่าเอ้ยแล้วถ้าเราใช้ในการทำอินทรีย์มันค่อนข้างยากเนาะเราทำยังไงหรือว่าใช้ธาตุอาหารให้มันพอเพียงกับการเจริญเติบโตของสับปะรดถึงจะได้มีคุณภาพที่เราขายท้องตลาดเพราะว่าบางทีการทำอินทรีย์เนี่ยมันลูกเล็กอันหนึ่งแต่เราก็ใช้สารเคมีไม่ได้เพราะสารเคมีมันจริงๆมันก็มีผลต่อทำให้ดินแข็งดินเค็มด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทำยังไง
ก็คือเสริม
ในกรณีที่รักษา
เราก็มีจะเสริมเรื่องของการฉีด สารชีวภาพ ให้มากขึ้น
มันบ่อยมากมันใช้ตัวเดิมตลอดไหมอันนี้ถามก่อน
บ่อยมากขึ้น ก็จะมีการสลับไปปลาหมักบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ถ้าคือเราทำเอง
เหมือนว่าเราเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆเราขอสูตรแนะนำหน่อยว่าแนะนำให้เกษตรกรทางบ้านถ้าสนใจทำใช้สูตรอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เปลี่ยนสูตรไป ก็จะเป็นสมมติสับปะรดก็จะเป็นสับปะรดแล้วก็ ผลไม้อันนี้เป็นผลไม้หมักอารวมแล้วก็สับแล้วก็หมัก
ผลไม้รวม ก็คือเป็นเศษผลไม้ถูกไหมเศษเปลือก
ใช่ก็ใช่ ที่เหลือจากเราใช้อะครับ
ครับ
เรามาหมักเสร็จปุ๊บก็มีกากน้ำตาลมีสับปะรด มีผลไม้ต่างๆมาผสมอัตราก็
ครับ ครับ
สับปะรด5 กิโลน้ำตาลกับน้ำตาลสัก2
ฮะ
กิโลอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยหมัก
ครับแล้วก็เติมด้วยผงจุลินทรีย์
จุลินทรีย์เข้าไป
อันนี้คือเป็นหลักในการจัดการของตัวจุลินทรีย์ถูกไหมครับครับคราวนี้แล้วมันมีเรื่องของประเด็นเรื่องอื่นของการหยอดแก๊สเนี่ยสมมติว่าเราไม่ได้ใช้แก๊สเลยในการให้มันหยอดไปเนี่ยเรามีการใช้เทคนิคอะไรแทนได้ไหมแทนสารเคมีอะไรเงี้ย
ใช่ หลักๆก็คือจะปล่อยเป็นธรรมชาติให้ออกเองเพราะว่าในฤดูกาลสับปะรดจะมีปีนึงจะออกเองโดยธรรมชาติ2 ครั้งแต่ถ้าเกิดเราต้องการทำนอกฤดูอาจจะเป็น
ครับ
ใช้ น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
สร้างความเย็น
ในไร่เนี่ยนะยังไง
สร้างความคือน้ำแข็งแช่น้ำให้มันเย็นแล้วก็เอาความเย็นเนี้ยไปหยอดในต้นสับปะรด
อ๋อมันใช้แทนการใช้ตัว
ใช้แทนแต่ว่าคือสร้างเอทิลีนให้
เอทิลีน
เอทิลีนให้พืชออกแต่นี้ถามว่า
คือเป็นตัวกระตุ้นความเย็นทำให้พืชสร้างเอทิลีนเกิดขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นตัวกระตุ้นให้มันออกดอก
ใช่ ใช่แต่ถามว่า
ถูกไหม
เปอร์เซ็นต์ออกเยอะไหมยังไงก็สู้เคมีไม่ได้
แต่ว่าสิ่งที่ได้จากการทำในเชิงอนุรักษ์เนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรบ้างกับตัวของคุณเดชเองแล้วก็แนะนำยังไง
ก็ ได้เรื่องของสุขภาพของเราครับคือสุขภาพเรา ไม่ได้ใช้มีสารเคมีเข้ามาในร่างกายแล้วผู้บริโภค
ครับ
ลูกค้าที่เราทำส่งให้เนี่ยลูกค้าบอกพอใจ
อ่า
เพราะว่าลูกค้าบอกว่าโอ้โหฉันไม่ค่อยได้กินสับปะรดแบบนี้อะไรเงี้ยทานซึ่งมีความอร่อย
อ่า แล้วก็ในมุมมองของสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยคุณเดชคิดว่าไง
มากกว่า จริงๆแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมครับผมบอกได้เลยว่าผมทำเรื่องนี้มาตก20 ปีแล้วกับการที่ไม่เผาไร่สับปะรดผมเคยบอกให้เกษตรกรทำเขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรือ
อืม
มันการจัดการยาก
อืม
การไถเอ่ยการปั่นเอ่ย ต้นทุนก็แพงแต่ผมมองว่า เราจ่ายต้นทุนที่แพงแต่หนึ่งเราได้เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของ การไม่เผา PM 2.5 ซึ่งก็ฆ่ามนุษย์เพื่อนกันเพื่อนร่วมโลกด้วยกันซึ่งมันผมมองว่ามันไม่ใช่
อ่า อ่า
ในเราการสร้างอาชีพเราน่าจะมีการรักคนรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ก็พยายามบอกว่าทำนะจนสุดท้ายผมต้องทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
แล้วก็ค่อยๆกระจายให้ทุกคนได้รู้ให้เห็น
ครับ
ทุกคนบอกว่าโอ้จริงทำได้จริง
ครับ
ทุกคนถึงยอมรับ
ครับโอเคครับสำหรับผู้ชมท่านใดครับที่สนใจจะนำหลักการของคุณเดชไปใช้ก็นำไปปฏิบัติได้เลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขของคุณวรงค์ พุ่มสิริครับหรือคุณกั้กครับไปกันที่ฟาร์มคุณกั้กครับซึ่งที่นี่ครับได้มีการทำการเกษตรโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยการปลูกพืชอย่างผสมผสานครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
การพอเพียงจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่พอเพียง <laughs> ผมอยากมีรายได้เพิ่มแต่พอเริ่มทำไปแล้วมันเริ่มมีผลกลับมาคือ เริ่มมีความสุขครับเริ่มเห็นมาเดินดูผักที่เราปลูกเอ้ยมันเราก็ปลูกได้นะลูกน้องก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เริ่มจะพอเพียงแล้วพอเพียงในสิ่งที่เราจะใช้จะกิน ไม่ให้มันขาด ไม่ให้มันขาดคือทุกวันนี้บางคน ก็พอกินพอใช้นะแต่ขาดบางทีขาดความสุข ขาด อะไรขาดเวลา นะแต่เวลาเรากลับมากับจุดเริ่มต้นเนี่ยที่การพอเพียงของเรามันได้อะไรหลายๆอย่างครับได้เวลากลับมาได้อยู่ กับสิ่งที่เราปลูกได้กินสิ่งที่เราปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดีครับดีเป็นผลดีกับสุขภาพจิตเราด้วยครับผม ความสุขของการทำเกษตรเนี่ย มันสุขอย่างเหมือนพี่ปลูก อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันขึ้นถ้ามันตายเราทำไมมันตาย มันก็จะเป็นความทุกข์แต่เมื่อเราปลูกแล้วมันประสบความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นแล้วเราโตจนเราได้กินเสร็จเราเหลือแล้วได้ขายอีกมีรายได้กลับเข้ามาได้เลี้ยงลูกน้องได้ประคองชีวิตกันแต่ละคนกันไป ครับตอนนี้ลูกน้องผมอยู่ที่นี่ก็4คนที่ดูแลทุกอย่างเนี่ยก็หากิจกรรมก็ถือว่าเหนื่อยแต่ผมก็บอกเขาว่าเนี่ยเราปลูกก็ได้กินกันได้ใช้กันนะมันก็ เขาก็มีความสุขครับเขาก็อยู่กับลูกอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่เป็นครอบครัวไม่ต้องออกไปถ้าทำก่อสร้างเนี่ยมันมีอีกชุดหนึ่งทำก่อสร้างก็ต้องออกไปทุกวันทุกวัน ตอนเย็นก็กลับแต่ชุดที่ทำเกษตรเนี่ยเขาก็จะอยู่ของเขาเขาก็อยู่ดูแล พื้นที่เขาเนี่ยครับ สิ่งที่ได้จากการ ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เพื่อมาบริโภคเพื่อมาใช้ในครอบครัวเราเนี่ยมัน สิ่งแรกเลย ก็คือ ลูกน้องเราเนี่ยแหละครับเขาไม่อดตายเขาก็ไปปลูกผักพืชผักสวนครัวเขาด้านหลังด้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดูแลแปลงผักเราด้วยผมก็บอกเขาไว้ถ้าจะอยากกินอะไรก็แจ้งพี่มาก็เอาได้เลยพวก อะไรปลาดุก กบอะไรเงี้ยเขาก็อยู่แบบมีความสุขครับแล้วก็ครอบครัวก็ เหมือนกับมาเที่ยวต่างมาเที่ยวผมตอนนี้ผมพักอยู่ที่บางซื่อเตาปูนฮะก็อาทิตย์หนึ่งก็วิ่งมา 2-3 ครั้งมาดูแล้วก็มาพาลูกมาเที่ยวเล่นมาอะไรหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนกับผ่อนคลายเหมือนกันฮะพยายามพาเขามาตลอดครับ อยู่บ้านก็เล่นเกมครับก็พามาสอนเขาเนี่ยเดี๋ยวพ่อทำอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวพ่อ ก็ยังพูดกับเขาเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเลยนะเนี่ยพ่อมีที่ตรงเนี้ย2 ไร่เนี่ยแบ่งเป็นคนละไร่ <laughs> เขาเลือกแล้วครับเขาบอกเดี๋ยวกูดเอาตรงนี้นะเลี้ยงเอาปลานะเอาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่กุศโลบายให้เขาได้คิดต่อว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อจากเราครับผม ข้อแนะนำสำหรับคนที่จะ เริ่มทำเกษตรเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องอดทน ต้องตั้งใจ แล้วก็เราต้องดูจุดหมายเราว่าถ้าเราจะปลูกกินเองก่อนผลผลิตเรามันสวยมันโอเคแล้วเราพื้นที่เรามันเยอะเราพอปลูกได้เนี่ย ก็ทำเลยครับผมก่อนจะทำตรงเนี้ยผมก็คิดไว้นานแล้วครับเพราะที่ตรงเนี้ยผมก็ซื้อมาไว้นานละก็ไม่ได้ทำสักทีจนนั่นแหละฮะวิกฤตจากการรับเหมาก่อสร้างมัน เงินมันไม่เข้าลูกน้องก็มีก็เลยต้องทำฮะทำนึกว่าจะไม่ต้องลงทุนสุดท้ายก็ลงทุนแต่ว่า ลงทุน ที่เนี้ยมันอยู่ระยะยาวอยู่เป็นอะไรเขาเรียกว่าคนก็รู้จักไปเรื่อยเอาผมก็ไปแจกโบรชัวร์นะฮะตามหมู่บ้านแถวๆนี้ครับหมู่บ้านใหญ่ๆเป็นเขาก็มาเข้ามาซื้อกัน ก็ระยะยาวก็เป็นแหล่งอาหารของให้คนแถวๆนี้ครับว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาเห็นเลยว่าเราปลูกโดยที่ไม่ได้ใช้ยาเนี่ยเขาก็มั่นใจมันตลาดมันก็จะไปเรื่อยๆโดยปากต่อปากครับอีกหน่อยเราก็คงจะอยู่ได้ตัวด้วยตัวเราเองครับตอนนี้มีหลายรูปแบบนะครับการเรียนรู้ของการทำเกษตรเนี่ย มีทั้งไปอบรม ดูแล้วดูจากสื่อโซเชียลพวก YouTube พวก ทีวีต่างๆ เราเลือกเอาเลยครับ เราเลือกเลยครับแต่สำหรับผมเนี่ยที่ดีที่สุดคือดูจาก YouTube ครับเพราะกดไปเนี่ย มันเด้งขึ้นมาแล้วครับจะเลี้ยงอะไรจะปลูกอะไรแล้วมีหลายอาจารย์เลยครับเป็นอาจารย์ในการทำเกษตรของเราเลยเราเลือกหยิบตรงนั้นมาเพื่อแต่ถ้าเลือกเข้ามาแล้วมันไม่เข้ากับ พื้นที่ที่เราปลูกอากาศไม่ได้อะไรไม่ได้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนคนใหม่ลองดูแล้วศึกษาเขาจะมีเกณฑ์ความรู้ของแต่ละคนครับซึ่งเป็นป่าชาวบ้านก็ มองอยู่ครับว่าวันหนึ่งนะถ้าเราผลิตมาได้เยอะๆแล้วมันทันไม่ทันขายดีเกินอะไรอย่างเงี้ยเรามีออเดอร์เข้ามาเยอะน่ะเราอาจจะรวมกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในอำเภอบางใหญ่นะฮะก็อาจจะรวมกันแล้วก็ทำเป็น เอาผักมาใครมีอันไหนก็รับซื้อตามนั้นแล้วก็ส่งขายแล้วก็ของที่ฟาร์มเราเองเนี่ย ก็คิดว่าอนาคตมันน่าจะต้องมีร้านอาหารมีอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูงบประมาณดูอะไรหลายๆอย่างครับดูสิ่งที่เราปลูกเนี่ย มันพอกับที่ตลาดต้องการไหมครับ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือหลักที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ครับเพื่อให้เกิดความพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับที่สำคัญคุณผู้ชมต้องมีความรู้คู่คุณธรรมครับ แล้ววันนี้ครับเวลารายการของเราหมดลงแล้วครับอย่าลืมตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ